ของคนเนี่ย คนละหกร้อยบาท
비싼 거 아니야?
ของตำรวจท่องเที่ยวให้เราเรียกราคามาตรฐาน ป้าเสียความรู้สึกนะ ป้าไม่เคยเรียกใครแพง เขาการันตีอยู่ไม่มีการชาร์จค่ะ ไม่ได้ว่าอะไรเขาบอกว่า เอ่อหมายถึงว่าจะเที่ยววัดอย่างเงี้ยแหละค่ะ
อา
แต่ก็ถามมีแก๊ปไหมบอกมีต้องเดินไปทางนู้น แล้วทำไมคุณไม่เที่ยววัดทำไมไม่ไปรถตุ๊กล่ะคะ
อา อา
รถตุ๊กก็ไม่แพงชั่วโมงละสามร้อยบาท
อา อา
สี่ชั่วโมงก็พันสอง
อา
สองคนก็คนละหกร้อย
อา
ป้าก็บอกแบบนี้ แล้วเขาก็ไม่ได้ต่อแล้วถ้าเขาก็ถามว่า จะไปทานข้าวที่ไหนบ้างได้ครับ
อืม
จะบอกจะไปทานติดแม่น้ำไหมล่ะเดี๋ยวจะพาไปติดแม่น้ำ
อืม
เขาก็ไปไปแล้วเขาก็ไม่ออกอ่ะ
อืม
คุณเมนูมีอ่ะมีราคาบอกคนไม่เข้าใจป้าอธิบายว่าสี่คนเนี่ยคนละสามร้อยทั้งหมดเนี่ยพันสองสี่ชั่วโมงหนึ่งคัน
อืม
ป้าจะอธิบายให้ละเอียดเพราะบางคนน่ะอย่างญี่ปุ่นน่ะเขาไม่เข้าใจเขาจ่ายคนละพันสองเขาถึงว่าแพงเขานึกว่าแพงป้าเสียความรู้สึกนะป้าไม่เคยเรียกใครแพงแล้วป้าไม่เคยโดนร้องเรียนเลยเรื่องค่าค่ารถน่ะ
อืม
มีแต่บริการเนี่ยบางทีแขกให้ทิปด้วย
อืม
อยากไปไหนก็ไปแล้วเวลาเที่ยวไม่จำกัดเวลาตามสบาย
อืม
ฉันป้าจะบอกว่าแล้วแต่คุณเลยคุณเดินคุณจะได้มีความสุขคุณจะได้ happy ฉัน fix เวลาคุณคุณจะไม่ happy เลย เพราะว่า
อืม
วันนั้นน่ะหมดจะหมดเวลาแต่ป้าบอกกับแฟนว่ายังไงก็ต้องพาเขาไปอีก เพราะว่าเขาไปทานข้าวเป็นชั่วโมงแล้ว
อืม
เขาเสียเวลาไปอีกแต่เขาบอกไม่เอาแล้วร้อนเขาอยากกลับโรงแรม ป้าก็ไปส่งสุดท้ายที่นี่มายูอ่ะ
อืม
ปกติที่มีการ เอ็ม โอยู
ใช่
กันระหว่างตำรวจขนส่งอะไรเงี้ย
อ่าขนส่งรับรู้ทททรับรู้ครับก็เราเราพยายามปรับปรุงให้มาตรฐาน ดีที่สุดแล้วนะณตอนเนี้ยเราไม่มีการโก่งชาร์จราคาแต่อาจจะมีการ สื่อสารผิดพลาดบกพร่องไปบ้างแค่นั้นเอง
แต่ในกรณีเคสเนี้ยที่มียูทูบ
นะครับในส่วนของตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยนะครับซึ่งได้ถูกนะครับพูดถึงนะครับในคลิปต่างๆเนี่ยนะครับวันนี้ก็ได้มาคุยกับคุณป้าและคุณป้าก็ยืนยันเองนะว่าเอ้ยมันไม่ใช่ว่าตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยเป็นคนกำหนดราคา หรือว่าเป็นตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยเป็นคนเอาตราสัญลักษณ์นี้นะครับมาใส่ นะครับเพียงแต่ว่าเขาทำเขาเขาก็ทำมากันเอง นะครับก็ยังไงก็ฝากถึงนะครับพี่น้องชาวอยุธยานะครับที่ เอาตราตำรวจเที่ยวเนี่ยไปใช้นะครับก็ขอโดยไม่อนุญาตเนี่ยก็ขอให้งดเว้นการกระทำนั้นเสียนะครับและสุดท้ายก็คือขอขอบคุณนะครับชาวไทยทุกคนนะครับที่เป็นช่วยช่วยเป็นหูเป็นตานะครับส่งเรื่องที่มันไม่ดีไม่เหมาะสมนะครับหรือกระทบต่อการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับให้ให้ทางเรานะครับเพื่อเพื่อปรับปรุงแก้ไขนะครับให้นะครับการท่องเที่ยวไทยเนี่ยดีขึ้นนะครับในส่วนของราคานี้เนี่ยนะครับผมต้องนำตามที่ปรากฏในสื่อเนี่ยนะครับผมผมไม่สามารถการันตีได้ว่าจะถูกหรือจะแพงนะครับแต่คณะกรรมการจังหวัดเนี่ยครับเขามีมีคณะทางจังหวัดเขามีคณะกรรมการอยู่แล้วนะครับก็จะมีการพิจารณาต่อไปนะครับถ้ามันแพงมันเกินอัตราที่ที่สมสมควรก็จะมีบทลงโทษมานะครับซึ่งก็ขอให้ทุกคนรอฟังนะครับรอฟัง นะครับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ